พาไปดูนะครับสำหรับตำนานความแรงในยุค เก้าสิบ นะครับที่ใครเป็นรุ่นนี้อยู่ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าในตระกูล เจ หนึ่ง เจ สอง เจ อะไรเงี้ย ความแรงของเขานั้นเป็นยังไงนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับสำหรับ ความแรงนะครับของมันว่าถ้าเกิดมันมีการเสียหรือเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าหน้าตารูปร่างของปะเก็นฝาสูบนั้นเป็นยังไงครับเผื่อใครที่อยากจะรู้นะครับว่าเอ้ย รถแรงๆเนี่ยเวลามันเปิดมาปุ๊บหน้าตาของมันเป็นแบบไหนใช้อะไรยังไงนะครับเราก็เลยนะครับจะพามาดูนะครับสำหรับปะเก็นฝาสูบของ สอง เจ แซด นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเขานะครับมันก็จะเป็นหกสูบตามที่เรารู้กันนะครับนะฮะ สอง สี่ หกสูบนะครับนี่คือปะเก็นฝาสูบของ สอง เจ แซด นะครับนะฮะก็เอามาฝากให้เพื่อนๆน้องๆนะครับรุ่นหลังๆนะครับได้ดูกันนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้ว่าเอ้ยทำไมมันถึงแรงจังนะครับแล้วหน้าตาปะเก็นฝาสูบของมันเป็นยังไงก็ เอามาฝากเพื่อนๆน้องพี่ๆน้องๆนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้ก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับ เคล็ดลับความแรงของเขาว่าทำไมมันถึงแรงอะไรแบบนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับผมแค่มาฝากกันเฉยๆนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของปะเก็นฝาสูบของเขานั้นเป็นยังไงครับจะได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับก็ฝากไว้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ในปะเก็นฝาสูบ สอง เจ แซด ครับผม